สวัสดีเพื่อนๆชาววันพีซอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมา รีวิว โหมดที่เราจะได้เล่นหลังจากเลเวลสามสิบเป็นต้นไปนะครับ อันนี้ผมก็เล่นต่อจากวันก่อนเนาะอันนี้ผมก็เพิ่งเลเวลสามสิบเมื่อเมื่อวันนี้แหละ อ่า โหมดที่ว่านั้นคืออยู่ตรงเมนู Training ด้านล่างนะครับด้านล่าง Training นะอ่ากดเข้ามาเนี่ยมันจะมี โหมดนี้อยู่ Long Ring Long Land Adventure นะครับ Long Ring Long Land Adventure กดเข้าไปดู อ่าโดยโหมดนี้เนี่ยมันจะให้เรา เดินตามช่องไปเรื่อยๆนะครับก็คือ หนึ่ง หนึ่งแถวเนี่ยเราสามารถเลือกได้หนึ่งช่องว่าเราจะไปช่องไหน อ่า อันนี้ผมก็คือผมเดินมาสองช่องแล้วอันนี้ผมกำลังจะเดินไปช่องที่สามนะเดี๋ยวผมกดช่องที่สามไปก่อน อ่าอันนี้มันคือให้เลือกบัฟนะครับไอตัว Relic เนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาหลังจากที่เรา ผ่าน ผ่านช่องนั้นไปแล้วมันจะให้เลือกบัฟขึ้นมานะครับเราก็เลือกไป อ่า ทีนี้ช่อง อ่าแถวถัดไปที่ผมจะเลือกนะครับ ก็คืออันนี้ผมอยู่ขวาสุดใช่ไหมผมก็จะไปเลือกไอ้ช่องซ้ายไม่ได้ อืมอันนี้ก็ต้องวางแผนการเดินให้มันดีๆหน่อยนะ อืมเพราะว่า เดี๋ยวเราจะเสีย เสียโอกาสในการได้เงินได้ อี เอ็กซ์ พี ไปนะครับ อ่าอันนี้ผมก็ผมอยู่ขวาสุดผมก็เลือกได้ช่องเดียวอยู่แล้วนะไอ้แถวเนี้ยอ่ะผมก็เลือกไป อ่ามันก็จะมีมอนขึ้นมาให้ต่อสู้เนาะเราก็จัดทีมอะไรได้ตามปกติเลย อ่าจัดทีมเสร็จเรียบร้อยอาจจะเห็นได้ว่ารางวัลมันเนี่ย ให้เยอะอยู่นะมันมันให้เงินค่อนข้างเยอะนะก็ เนี่ยกว่าจะกว่าจะเคลียร์ครบทุกช่องเนี่ย รวยเลยนะครับก็เล่นเล่นไป สบายๆเลย รอบหนึ่งอันนี้มันจะรีเซ็ตทุกวันนะก็วันหนึ่งได้เงินค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักสักแป๊บสักแป๊บหนึ่งก่อน นี่ผมยังไม่ได้ตัวฮิวเลยนะ ห้าดาว เนี่ยผมเศร้ามาก ผมสุ่มได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ อยากได้ตัวฮิวห้าดาวมากเลยครับ ขอสักตัวหนึ่ง อ่านี่คือผมผ่านด่านนี้ละอ่านี้ได้เงินเยอะอยู่ ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ยอ่า อ่านี่พอเราผ่าน ผ่านแถวนี้เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะได้เลือกบัฟอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับก็ ส่วนใหญ่ผมก็เลือกบัฟเป็น damage อะแหละง่ายดีอ่า อ่า อันนี้ก็คือแถวต่อไปเนี่ยผมสามารถ เลือกได้สองช่องแล้วนะครับ อ่า ผมก็ มันไม่ได้ต่างกันเนาะ เท่าที่ดูเนี่ย มันคือมัน มันเหมือนกันเลย ก็เลือกช่องไหนไปก็ได้นะครับ ผมก็เลือกช่องนี้ อาจจะเห็นได้ว่าไอ้ช่องถัดไปเนี่ยมันจะมีรูปน้ำพุด้วยเห็นไหม อ่า ไอ้น้ำพุเนี่ยมันคือ มันคือแท่นฮิลของเรานะครับ ถ้าเราต่อสู้ไปแล้วเลือด เลือดเรามันลดอะไรเงี้ย แบบตัวฮิลเรามันฮิลไม่ทันเงี้ย เราสามารถไป เลือกกดที่ แท่นน้ำพุได้เพื่อให้มันฮิลเรานะครับ แต่เราก็จะเสียโอกาสในการไปเก็บ พวก อี เอ็กซ์ พี กับตัง กับมอนแทนเนาะ เออ อันนี้ก็ต้อง ก็ต้องเลือกดีๆนะครับ ถ้าเรามีตัวฮิลที่ดีพอเพียงพออยู่แล้วเนี่ย กด กดสู้กับมอนยาวๆไปเลยครับ ก็ได้เต็มๆ อ่า เดี๋ยวผมจะไปแถวที่มันมีน้ำพุให้ดูนะครับ ครบเหรอ ต้องเลเวลแปดสิบ โห นานไปไหมเนี่ย เลเวลแปดสิบ ต้องเล่นกี่เดือน อ่า จบไป โอเค เลือก เลือกบัฟเหมือนเดิม อืม บางทีก็ขี้เกียจอ่านเหมือนกันนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ก็กดๆไป อ่า อันนี้มาถึงแท่นฮิลแล้ว เนี่ยเราก็ต้องเลือกว่าเราจะเลือกแท่นฮิล แล้วจะ เราจะฮิล อ่า จะฮิลตัวไหน อันนี้มันฮิลให้ทุกตัวหรือเปล่านะ อ๋อ อันนี้มันฮิลให้ทุกตัวนะครับ ฮิลให้ทุกตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แต่อันนี้ผมเลือดผมยังเยอะอยู่เลยนะ ผมก็ ถ้าเลือดเยอะอยู่ไม่แนะนำให้เลือกฮิลนะครับ ไปเลือกเก็บตังค์เก็บ อี เอ็กซ์ พี ดีกว่านะ อ่า เราก็เลือก เราก็เลือกไปสู้นะครับ เดี๋ยวแถวถัดไปเราจะเห็นว่ามันมีบ้านแปลกๆด้วยนะ เดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวจบด่านนี้ก่อน ในระหว่างสู้กับด่านเนี่ยเราสามารถ ไปเมนูอื่นได้ด้วยนะ ไปโฮมไปอะไรอย่างงี้ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ อย่าไปกด Impel Down เล่นๆ ให้มัน ให้มันไม่ผ่านเล่นๆนะครับ อ่า มาต่อ โอเค สู้เสร็จเรียบร้อย บัฟโผล่ละ เลือกไม่ถูกเลย ไม่เป็นไร กดๆไปก่อน อ่า อันนี้เป็นจะเป็นบ้านคนนะ มันคือให้เช่าฮีโร่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู อ่า เนี้ยมันก็จะให้เลือกฮีโร่ว่าเราจะยืมฮีโร่ตัวไหนมาใช้นะ อันนี้ก็ เออ ถ้าใคร ถ้าใครอยากลองเล่นฮีโร่ตัวไหนอ่ะ ก็ ก็ลองเลือกดู เนี่ยหนวดขาวเนี่ยน่าสนใจอยู่นะ เออ แต่ผมไม่เอานะ ผมไม่เอา ผมอยากได้ตังค์ <laughs> ผมอยากได้ตังค์นะครับ ผมเลือกตีมอนดีกว่า โอเค อ้าว คดี Impel Down ชนะด้วยเหรอ <laughs> ชนะได้ไงเนี่ย อ่ะ ไป ชนะก็ไปต่อ อ่ะ ชนะก็ไป โห เศร้ามากเลย ไม่มีตัวฮิวเลยครับ เสียใจมากเลย อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เอามาต่อ เลือกบัฟนะครับ อ่า จะเห็นได้ว่า ไอ้แถวต่อมาเนี่ย มันจะมีน้ำพุอันหนึ่ง อันนี้ไอ้ผมอธิบายไปแล้วเนาะ เรื่องน้ำพุเนาะ แล้วก็อันนี้ Revival อ่า อันนี้มันจะเป็นแท่นสำหรับชุบชีวิตตัวละครของเรานะ ถ้าตัวละครของเราตัวไหนตายเนี่ย สามารถใช้แท่นนี้ในการชุบชีวิตได้ อ่า แต่ของผมไม่มี ไม่มีตัวที่ตายเนาะ ก็เลือก เลือก เลือกไปครับ เลือกไหนก็ได้ อ่า มันก็บอกว่าไม่มี ไม่มีตัวละครตายเลย อ่า ไม่เป็นไร แล้วก็เราก็ข้ามแถวนี้ไปเลย อ่า อันนี้เป็นแถว แถวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะ เดี๋ยวมันจะมี มันจะมีไปต่ออีกฉากหนึ่ง อีกสองฉากมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า ไปต่อ นี่มีเอเนลด้วย เอเนล ไอตัวเพโรน่าเนี่ย ไอตัวที่ถือร่มเนี่ย ค่อนข้าง ค่อนข้างดีอยู่นะ อ่า มันสามารถชุบชีวิตได้นะครับ ชุบชีวิตฝั่งเดียวกันได้ แล้วก็ยิงบัฟ บัฟพลังโจมตีอะไรได้ด้วยนะ ค่อนข้างโอเคเลย ถ้าใครได้ก็ ก็ปั้นได้ครับ โห ดูฮิว <laughs> ทีละหกร้อย อยากได้ตัวฮิวที่ดีกว่านี้ครับ อ่า นี่ก็ผ่านด่านสุดท้ายของฉากนี้ละ อ่า อ่า สุดท้ายมันก็จะให้ ให้กดที่กล่องสมบัตินะครับ เราก็กดไปกล่องสมบัติ อ่า มันก็จะได้รางวัลใหญ่มา ได้เป็นฮีโร่ อ่ะ ได้ เอาได้เป็นชิ้นส่วนนะ ได้ตังค์ ได้บัตรอัพดาว อ่า แล้วมันก็จะโผล่ประตูวาร์ปให้ขึ้นมานะครับ เราก็กดไป มันจะมีฉากต่อไปให้ ให้เล่นต่อนะ อ่าเนี่ยมันก็จะมีฉากต่อไปให้เล่นต่อนะ ได้อีกยาวเลย คือมันจะมีทั้งหมดน่าจะประมาณสามฉากมั้ง คือกว่าเราจะเล่นจบก็ก็รวยแล้วล่ะ เออ เล่นไปเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับ สำหรับโหมดนี้นะ ลองริงลองแล โอเคครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมมาเล่นกันนะ อันนี้ได้ ได้ตังค์ค่อนข้างเยอะเลย นี่ผมเล่นแป๊บเดียวได้มาเป็นล้านละ โอเคครับ ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม